สวัสดีค่ะ หญิง มาลิลีค่ะ วันนี้พาคุณมาอยู่ที่โครงการเบลกราเวีย เอ็กซ์คลูซีฟ พูลวิลล่า บางนาพระราม 9 ค่ะ ที่นี่เป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่นะคะ ในรูปแบบพูลวิลล่าค่ะ ที่มีสระว่ายน้ำส่วนตัวทุกยูนิตนะคะ พัฒนาโครงการโดยบริษัทบริทาเนียจำกัดค่ะ ในเครือบริษัท Origin Property จำกัดค่ะ ที่นี่นะคะมีแบบบ้านให้คุณเลือก 3 แบบค่ะ แบบแรกก็คือแบบ ELLIS ค่ะ สร้างบนแปลงที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ 70 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย 360 ตารางเมตรค่ะ แบบที่ 2 นะคะ แบบวิลตันค่ะ สร้างบนแปลงที่ดิน 80 ตารางวาขึ้นไปนะคะ พื้นที่ใช้สอย 400 ตารางเมตรค่ะ และแบบใหญ่ที่สุดนะคะ ด้านหลังของเราค่ะ คือแบบคาเพลค่ะ สร้างบนแปลงที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ 90 ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอย 500 ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชัน 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ และ 4 ที่จอดรถค่ะ ที่นี่ออกแบบในสไตล์ Modern British นะคะ ที่เรียบหรูและดูดีค่ะ โดยได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากเมืองเบลกราเวียประเทศอังกฤษนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันมา ด้านหน้าตรงนี้ค่ะ คุณสามารถจอดรถได้ 4 คันสบายๆค่ะ ประตูทางเข้าบ้านเนี่ยจะมี 2 จุดนะคะ บริเวณที่จอดรถตรงนี้ค่ะ เชื่อมเข้าบ้านได้ และทางเข้าหลักนะคะ ด้านหน้าค่ะ จุดเด่นของที่นี่ค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวพร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัวทุกหลังนะคะ ว้าว หลังใหญ่มาก มุมนั่งเล่นตรงนี้นะคะ เป็น living area ค่ะ ที่มีเพดานสูงอยู่ที่ 4.5 เมตรค่ะ จุดเด่นก็คือออกแบบให้มีกระจกนะคะ เป็นช่องแสงขนาดใหญ่ตั้งแต่พื้นจรดเพดานค่ะ ทำให้คุณสามารถ take view สระว่ายน้ำส่วนตัวที่อยู่ด้านข้างได้ทุกมุมเลยนะคะ มุมนี้ค่ะเป็น corner นะคะ หรือว่าเป็นมุมนั่งทำงานที่สามารถมองออกไปเห็นวิวสระว่ายน้ำด้านนอกได้ด้วยค่ะ Dining Area ค่ะ หรือว่ามุมรับประทานอาหารที่คุณสามารถวางชุดโต๊ะขนาดใหญ่นะคะ นั่งรับประทานอาหารไปและ take view สระว่ายน้ำได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ นี่เลยค่ะ จุดเด่นของบ้านนะคะ ก็คือมีสระว่ายน้ำส่วนตัวทุกหลังค่ะ ขนาดของสระว่ายน้ำความยาวจะอยู่ที่ 12.50 เมตรนะคะ และความกว้างของเขาจะอยู่ที่ 3 เมตรค่ะ สามารถว่ายออกกำลังกายได้สบายๆเลยค่ะ ส่วนมุมนี้นะคะเป็นพื้นที่สวนหลังบ้านค่ะ ถ้าเป็นบ้านมาตรฐานเนี่ยโครงการจะปูพื้นหญ้านะคะ เป็นพื้นที่สีเขียวให้ แต่ว่าคุณสามารถตกแต่งเหมือนบ้านตัวอย่างนี้ได้นะคะ เป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อนได้แบบนี้เลยค่ะ เชื่อมต่อกับทางเข้าบ้านด้านหลังตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ห้องนอนที่ 4 ค่ะ ที่บริเวณชั้น 1 นะคะ สามารถทำเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุได้นะคะ พื้นเนี่ยก็เป็นแบบ absorption floor ค่ะ พื้นกันกระแทก พร้อมห้องน้ำส่วนตัวค่ะ ต่อเนื่องมามุมนี้นะคะ คุณสามารถทำเป็น island ค่ะ เป็น pantry หรือว่าพื้นที่สำหรับเตรียมอาหารได้นะคะ ปาร์ตี้เบาๆ จัดได้มุมนี้เลยนะคะ ถัดมามุมนี้นะคะก็จะเชื่อมต่อกับประตูด้านหน้าบ้านค่ะ ไปที่บริเวณลานจอดรถ ซึ่งโครงการให้ digital door lock นะคะ แบรนด์ Samsung มาทุกยูนิตค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของ Security แล้วก็ Service ของบ้านนะคะ มีระบบ Magnetic และ IP Camera นะคะ ซึ่งเป็นกล้องวงจรปิด CCTV ที่จะมีให้บริเวณ Living นะคะ และพื้นที่จอดรถด้านหน้าค่ะ Powder Room หรือว่าห้องน้ำแขกค่ะ พื้นที่ครัวค่ะ เป็นครัวไทยแยกส่วนนะคะ โครงการให้เคาน์เตอร์ครัวแบบนี้นะคะ top เป็นหินสังเคราะห์สีดำสวยๆ แบบบ้านตัวอย่างนี้เลยค่ะ ส่วนมุมนี้เชื่อมต่อไปพื้นที่ซักล้าง แล้วก็เป็นพื้นที่ service นะคะ มีห้องแม่บ้านพร้อมห้องน้ำให้ด้วยค่ะ นี้จะเป็นห้องเก็บของใต้บันไดค่ะ ขึ้นไปดูชั้น 2 กันค่ะ โถงพักบริเวณบันไดมุมนี้คุณสามารถทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นอ่านหนังสือได้นะคะ เพราะว่ามีช่องแสงกระจกขนาดใหญ่ให้แสงธรรมชาติส่องเข้ามาค่ะ มาที่บริเวณชั้น 2 นะคะ ก็จะเป็น common area นะคะ คุณสามารถทำเป็น มุมนั่งทำงาน work from home ก็ได้ หรือว่าจะทำเป็น living area เพิ่มเติมก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เชื่อมต่อกับด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่สวนส่วนตัวในตัวบ้านของคุณค่ะ เข้ามาห้องนี้นะคะ master bedroom หรือว่าห้องนอนใหญ่ค่ะ พื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่นะคะ คุณสามารถวางเตียงได้ถึง king size ค่ะ และวางที่นั่งปลายเตียงตรงนี้นะคะ รวมถึงมีพื้นที่ใช้สอยเหลือนะคะสำหรับการทำพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนเพิ่มเติม เชื่อมกับระเบียงข้างบ้านได้นะคะ และมุมนี้มีความพิเศษค่ะ เป็น Pocket Garden นะคะ สวนส่วนตัวใน Master Bedroom ค่ะ ที่คุณสามารถทำเป็นมุมพื้นที่สีเขียว ปลูกต้นไม้ที่คุณชอบนะคะ ให้คุณได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติเพิ่มมากขึ้นค่ะ ฝั่งนี้จะเป็น walk-in closet นะคะ หรือว่ามุมแต่งตัวขนาดใหญ่ที่คุณสามารถทำเป็นพื้นที่สำหรับเก็บ accessory แบบนี้ก็ได้ built-in ตู้เสื้อผ้าตั้งแต่พื้นจรดเพดานก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนห้องน้ำนะคะสำหรับ Master Bedroom จะมี bathtub หรือว่าอ่างอาบน้ำให้ด้วยค่ะ อ่างล้างหน้าแบบ His and Her ค่ะ ห้องอาบน้ำนะคะที่แยกกับห้องโถสุขภัณฑ์ค่ะ ซึ่งสุขภัณฑ์นี้ก็ให้แบรนด์ Kohler นะคะ เป็นแบบอัตโนมัติค่ะ ฝั่งด้านหน้าบ้านค่ะ เป็นห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 ค่ะ ด้านในนี้นะคะสามารถวางเตียงได้ถึง 5 ฟุตหรือว่า 6 ฟุตก็ได้ค่ะ มีพื้นที่ใช้สอยเหลือนะคะ แล้วก็ทำฟังก์ชันอื่นเพิ่มเติมได้นะคะ รวมถึงมีห้องน้ำส่วนตัวด้วยค่ะ และห้องนี้ค่ะเป็นห้องนอนที่ 3 ค่ะ พื้นที่ใช้สอยใกล้เคียงกันเลยนะคะ วางเตียงได้ 5 ฟุตนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำส่วนตัวให้ด้วยค่ะ ไปดูอีกฟังก์ชันหนึ่งดีกว่าค่ะ ที่ชั้น 2 นะคะ เป็น step ยกขึ้นมาแบบนี้ค่ะ มีห้องน้ำส่วนตัวนะคะทำเป็นห้องนอนที่ 5 ก็ได้ สำหรับห้องนี้นะคะ คุณสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานได้ ไม่ว่าจะทำเป็นห้องนอนก็ได้ หรือว่าเป็น private living ค่ะ หรือว่าเป็นห้องนั่งเล่นส่วนตัวแบบบ้านตัวอย่างนี้ก็ได้นะคะ ดีไซน์ได้ตามไลฟ์สไตล์และตามการใช้ชีวิตได้เลยนะคะ ห้องนี้ออกแบบให้มีช่องแสงและหน้าต่างกระจกขนาดใหญ่ทำให้อยู่สบายเพิ่มมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปสรุปให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้งหมดนี้ค่ะก็คือโครงการเบลกราเวีย Exclusive Pool Villa บางนาพระราม 9 ค่ะ บ้านเดี่ยวโครงการใหม่นะคะ จากบริษัทบริทาเนียจำกัดในเครือบริษัท Origin Property จำกัดค่ะ ซึ่งมีจุดเด่นที่แตกต่างจากบ้านเดี่ยวโครงการอื่นๆนะคะหนึ่งคือทางเข้าออก 2 ทางค่ะ นั่นก็คือจากถนนสุขาภิบาล 2 และถนนกาญจนาภิเษกค่ะ เป็นส่วนตัวเพียงแค่ 65 ยูนิตเท่านั้นนะคะ บรรยากาศด้านในเนี่ยนำสายไฟลงดินค่ะ เพราะฉะนั้นมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ ได้ความเป็นส่วนตัวด้วยการทำพื้นที่สวนรอบๆ โครงการค่ะ บ้านทุกหลังจะอยู่อาศัยได้เป็นส่วนตัวเพิ่มมากขึ้นค่ะ ที่สำคัญคือมีบริการ Personal Home Service ค่ะ บริการร่วมกับพันธมิตรค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสมิติเวชร้านค้าร้านอาหารต่างๆ รวมถึงบริการอื่นๆนะคะ ที่อำนวยความสะดวกสำหรับการใช้ชีวิตในโครงการเบลกราเวีย เอ็กซ์คลูซีฟ พูลวิลล่า บางนาพระราม 9 ค่ะ ที่นี่นะคะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 25-40 ล้านบาทค่ะสำหรับบ้านหลังนี้ที่เราพาชมกันค่ะ ชื่อแบบบ้านว่าคาเพลค่ะ เป็นหลังที่ใหญ่ที่สุดในโครงการค่ะ ราคาพร้อมตกแต่งหลังนี้คือ 50.6 ล้านบาทสำหรับใครที่สนใจค่ะ สามารถสอบถามข้อมูลโครงการได้ที่บริษัทบริทาเนียจำกัดค่ะ